สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หกทุกๆคนนะคะ สัปดาห์นี้วิชาภาษาไทยคุณครูจะนำนักเรียนมาเรียนรู้เรื่อง การเขียนคำอวยพรอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้วิชาภาษาไทยคุณครูจะนำนักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการเขียนคำอวยพรค่ะ โดยคำอวยพรนั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คำอวยพรโอกาสทั่วๆไป เช่น ผู้ใหญ่ให้พรเด็กๆ อย่างเช่น เวลาที่คุณครูให้พรนักเรียนนะคะ สอง คำอวยพรเฉพาะโอกาส คือในโอกาสพิเศษ เช่น วันเกิด วันขึ้นปีใหม่ ข้อควรระวังในการใช้คำอวยพรนะคะ หนึ่ง ถ้าถ้าหากนักเรียนนะคะ อวยพรผู้ที่สูงวัยกว่านะคะ ก็คือผู้ที่มีอายุมากกว่านั่นเอง นักเรียนจะต้องกล่าวอ้างถึงสิ่งที่นักเรียนนับถือ หรือสิ่งที่ ผู้ที่รับพรจากเรานะคะ เคารพนับถือนะคะ นักเรียนจะต้องอ้างถึง คุณพระศรีรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้รับพรนะคะ นับถือก่อน แล้วจึงจะเขียนคำอวยพรลงไปได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่นักเรียนนะคะ อาจจะเขียนอวยพรวันเกิดให้คุณครู นักเรียนก็จะต้องอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย ขึ้นต้นนะคะนำมาก่อนที่จะอวยพรวันเกิดให้คุณครู อย่างเช่น นักเรียนอาจจะพูดว่า เนื่องในวาระ ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณครูรมย์รวินทร์ เอกจิตร กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณครูเคารพนับถือ โปรดช่วยดลบันดาลอวยพรให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่ผ่องใส และอยู่เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้พวกผมตั้งใจเรียนต่อไปนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อควรระวังในการใช้คำอวยพร อีกข้อหนึ่งนะคะ หาก อวยพรผู้ที่เสมอกัน หรือว่าผู้ที่มีอายุต่ำกว่าหรือว่าน้อยกว่าตนนะคะ ก็ควรอวยพรนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ ให้เหมาะสม สามารถอวยพรได้ทันที โดยไม่ต้องอ้างถึงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว นักเรียนก็สามารถอวยพร ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ อย่างเช่น นักเรียนต้องการอวยพรวันเกิดให้เพื่อน นักเรียนก็ สามารถอวยพรวันเกิดได้เลยนะคะ ขอให้เธอมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนคำอวยพรในโอกาสต่างๆกันนะคะ ตัวอย่างการเขียนคำอวยพรปีใหม่ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่แสนสุข มีโชคและมีสุขภาพแข็งแรง ขอตลอดปีขอให้สนุกและมีความสุขนะนะคะ อันนี้เป็นคำอวยพรที่ นักเรียนอาจจะอวยพรให้กับเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำอวยพรวันเกิดนะคะ อีกปีหนึ่งซึ่งต้องเติบโตต่อไปสุขสันต์วันเกิดจ้าขออวยพรให้เธอมีวันเกิดที่แสนพิเศษ และเป็นปีที่มีความใฝ่ฝันเป็นจริงทุกประการนะคะ อันนี้คือตัวอย่างคำอวยพรวันเกิดนะคะ ในกรณีที่เราทำไมคะอวยพรให้ใครลูก อวยพรให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ หรือจะเป็นการอวยพร ให้กับคุณครู เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณครู ไม่ว่าจะเป็นวันครู วันเกิดของคุณครู วันไหว้ครู หรือแม้กระทั่งวันที่คุณครูครบวาระเกษียณอายุราชการ ตัวอย่างจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ คุณครูสมมุติตัวอย่างนะคะ เรียนคุณครูวิไลพร วิไลลักษณ์ ในโอกาสวันครู ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณครูนับถือ โปรดดลบันดาลให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขทุกประการ รักและเคารพ กนกอร อัฏฐาโพธนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ที่เด็กนักเรียนคนนี้นะคะ เขาอวยพรให้คุณครูนะคะ คุณครูวิไลพรนะคะ เห็นนักเรียนเห็นไหมคะว่าเขาจะมีการ อขออารัขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณครูนับถือหรือขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ตรงส่วนส่วนต้นแล้วจึงค่อยใส่คำอวยพรที่เราอยากจะบอกกล่าวกับคุณครูลงไปนะคะ อันนี้คือการเขียนคำอวยพรที่ถูกต้องนะคะ ทั้ง อวยพรคนที่มีอายุสูงกว่าและต่ำกว่าเรานะคะ ส่วนถ้านักเรียนจะอวยพรเพื่อนๆหรืออวยพรน้องๆ นักเรียนก็สามารถอวยพรได้เลยโดยไม่ต้องอ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และ หลักสำคัญก็คือนักเรียนจะต้อง มีการใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายคุณครูเน้นย้ำนะคะ การเขียนคำอวยพร ไม่ว่าเราจะสนิทกันขนาดไหนจะไม่มีการใช้คำหยาบคายนะคะ เขียน ด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ และนักเรียนก็จะเป็นบุคคลที่มีความ สุภาพอ่อนโยนและ สามารถนะคะ ใช้คำอวยพรนั้นผู้ไปยังผู้ที่รับพรนะคะ ได้นะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและผู้ที่รับพรรู้สึก ประทับใจภาคภูมิใจนะคะ จนกระทั่งอาจจะเป็นเรื่องที่น่าจดจำไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนเขียนคำอวยพรที่ดีนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปก็จะเป็น งานประจำสัปดาห์นี้นะคะ เนื่องด้วยคุณครู รัตดาเสรีรัตดานนท์นะคะ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอนุบาลท่าม่วงนะคะ จะครบวาระเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ การบ้านประจำสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำอวยพรถึงคุณครูรัตดาเสรีรัตดานนท์ เนื่องในโอกาสครบวาระเกษียณอายุราชการก็คือมีอายุ หกสิบ ปีนะคะ ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีที่รับราชการนะคะ ก็จะมีการเกษียณอายุราชการนะคะ ก็คือหมายความว่าจะไม่มาทำงานที่โรงเรียนแล้ว และเนื่องจากคุณครู อุทิศตนนะคะ คุณครูรัตดามีการอุทิศตนเสียสละเพื่อนักเรียนนะคะ มามากมายนะคะ ใน โอกาสและวาระนี้คุณครูก็เห็นความสำคัญนะคะ จึงให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หกนะคะ เขียนคำอวยพรนะคะ เนื่องในวาระที่คุณครูเขาเกษียณอายุราชการนะคะ เขียนและส่งมาทาง เป็นงานนะคะ เป็นงานประจำสัปดาห์ของคุณครู ส่งมาทางช่องทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ เราจะไม่ส่งทางช่องไลน์ประจำชั้นเรียนนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำและส่งงานของคุณครูนะคะ ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ การเรียนการสอนเรื่องการเขียนคำอวยพร ในสาระวิชาภาษาไทยของคุณครูรมย์รวินทร์ เอกจิตร ก็ขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ ทำงานชิ้นเดียวได้กำไรสองต่อ ได้อวยพร ให้คุณครูรัตดาด้วย และได้ส่งงานเป็นคะแนนของวิชาภาษาไทยของคุณครูด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ อย่าคิดว่างานที่คุณครูสร้างเป็นภาระ ให้คิดว่าเป็นหน้าที่และสิ่งที่ดีที่ดีที่นักเรียนควรกระทำนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า คอยติดตามดูว่าคุณครูจะ สอนเรื่องอะไรและมีวิธีการเรียนการสอนอย่างไรนะคะ คอยติดตาม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำงานส่งคุณครูนะคะ บ๊ายบาย